นางสาวอุษา โทณพลิน ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ สาม มอบหมายให้ นางสาวนวลขจร หงส์นคร เศรษฐกรชำนาญการ ส่วนวิจัยและประเมินผล เข้าร่วมอบรมเชิงปฏิบัติการในหลักสูตร การสร้างเครือข่ายและพัฒนาทักษะพี่เลี้ยง กองทุนปรับโครงสร้างการผลิตภาคเกษตร เพื่อเพิ่มขีดความสามารถการแข่งขันของประเทศ การอบรมมีการจัดเสวนาในหัวข้อเรื่อง Big Match Big Connection เพื่อการสร้างโอกาสและเชื่อมโยงภาครัฐ กับกลุ่มเกษตรกรสู่กลไกกองทุน เอฟ ที เอ โดยกองทุน เอฟ ที เอ จัดตั้งขึ้นเพื่อ ช่วยเหลือเกษตรกร สถาบันเกษตรกร หรือองค์กรเกษตรกร ที่ได้รับผลกระทบจากการเปิดเสรีทางการค้า ให้สามารถปรับตัวผลิตสินค้าที่มีศักยภาพ เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันทางการตลาด โดยกองทุนจะสนับสนุน สินเชื่อ โครงสร้างพื้นฐานทางการเกษตร ปัจจัยการผลิต และเทคโนโลยี รวมไปถึงสนับสนุนงานวิจัยและพัฒนา สำหรับผู้ที่ต้องการขอรับความช่วยเหลือจากกองทุน เอฟ ที เอ สามารถสอบถามข้อมูลได้ที่ สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรโทรศัพท์หมายเลข ศูนย์สอง ห้าหกหนึ่ง สี่เจ็ดสองเจ็ด